ข้างหลัง
เร็วมาเร็ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหน่ารักมากครับผม
ครับผมวันนี้พี่ต้นนะฮะจะเอามีโชว์พิเศษแน่นอน มาฝากน้องๆแต่ก่อนที่จะโชว์เนี่ยผมอยากถามช่องทางการติดตามผลงานของพี่ต้นก่อน
ครับ ครับผม ช่องทางการติดตามผลงานของผมนะใครมีมือถือครับตอนนี้เข้าไปใน IG ได้เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกนะครับ
ครับเดี๋ยวผมเข้าด้วยพี่
พิมพ์ตามไปนะครับ
ครับพี่
WAN ว่านเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ต้นนะครับ TOL นะครับ underscore VONTHONGCHAI ครับผม
ครับ ครับผมต้น_วันธงชัย
ถูกต้องแล้วครับ
นะครับติดตามพี่ต้นได้นะครับรวมถึงซิงเกิลด้วย
ครับผม ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับใครเคยฟังไหมฮะ ชื่อว่าเพลง ความสามัคคีอยู่ตรงไหน
ขออีกหนึ่งทีชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อว่าเพลง ไม่กลับบ้านแล้วได้ไหมเนี่ย
ได้เลยอยู่เลยพี่
อยู่ที่นี่เลยได้ป่ะ
อยู่นี่เลย
เดี๋ยวผมชิงตั๋วเครื่องบินทิ้งให้
โอเคโอเค กลับดีกว่าแต่ว่าขอใช้เวลาอยู่กับน้องๆก่อน
ได้ครับนะฮะ
นี่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขอขอบคุณอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับโรงเรียน
ครับผม
เมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับน้องๆครับอย่าลืมนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของ Bang Channel นะครับ facebook.com/bangchanneltv และ www.bangchannel.com ที่สำคัญอย่าลืมดูด้วยช่อง Bang Channel We Bang the Music นะครับ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เราสองคนนะครับนาวาดเนี่ยต้องขอยกเวทีนี้ให้กับพี่ต้นวันธงชัย
ขอบคุณพี่ก้องขอบคุณพี่ว่านครับ